เข้าสู่ช่วงสภาโอทอปนะครับวันนี้ท่านผู้ชมครับผมได้พามา ที่สวนแห่งหนึ่งครับที่นี่เพาะพันธุ์กิ่งพุทราขายอย่างเดียวครับและตอนนี้ผมอยู่กับ เกษตรกร ผู้เพาะพันธุ์กิ่งพุทราขายเป็นสินค้าโอทอปที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะครับแล้วก็สร้างความ ร่ำรวยมีรายได้ให้แก่เกษตรกรมากมายหลายแห่งครับที่มาซื้อพันธุ์กิ่งพุทราของคุณลุงไปปลูกขายนะครับสวัสดีครับลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณลุงชื่อ
ผมชื่อบันเทิงรัตนศรีครับ
ครับ อายุ19 ปี
<laughs> อายุ69ครับ
ครับลุงเป็นประธาน
ครับ
ศูนย์
ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีนี่ครับ
ถ่ายทอดเทคโนโลยีที่นี่ใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็ร่วมเป็น ผู้นำอาชีพก้าวหน้า
เป็นผู้นำอาชีพก้าวหน้า
ครับ
ของตำบลสัมปทวน
ครับ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมเนี่ยนะ
นครชัยศรีครับ ครับจังหวัดนครปฐมนี่ครับ
ครับ งั้นผมขอเรียกว่าลุงเทิงแล้วกันนะครับ
ก็ได้ดี
ครับผม
ถูกต้องนะครับ
แล้วลุงเทิงเนี่ยเริ่มต้นที่จะเพาะพันธุ์กิ่งพุทราขายนี่มานานยังฮะ
นานครับตั้งแต่พ.ศ. 32นู่นน่ะ
32โอ้โหก็นานหลายปีแล้วนะครับ
32นู่น หลายปีแล้วครับ นะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นไม่ได้เป็นเกษตรกรเลย
ก่อนหน้าที่สุดเลยที่ ทำนา
ทำนา
อยู่ตอนนั้นพ่อแม่ยังอยู่พ่อแม่ยังอยู่ก็ทำนาพอเลิกจากทำนาก็มาขายของเล็กๆน้อยๆของฉัน
อ๋อ ครับ
ก็ไม่รุ่ง
ครับ
ก็ รวบรวมเงินได้สักแสนกว่าบาท
ครับผม
ก็ไปซื้อรถมาขับ
ก็เอารถมาขับ
รถมาขับซื้อของด้วยวิ่ง รับจ้างด้วย
ครับ
มันก็ไม่ work เนี่ย นี่ก็ ทางดำเนินสะดวกกับบ้านแพ้ว
ครับ
เขาต้องการไอ้ตอมันเนี่ยต้นป่าต้นกาพุทรา
ต้นกล้าพุทรา
ครับต้นกาพุทรา
อ่าฮะ ครับ
แล้วมีคน ตำบลหนูลายเขาทำอยู่
ครับผม
นะ ผมก็ทำส่งเขาตอนนั้นทำส่งแล้วนะ
เอาทำส่งแล้ว
ฮะทำส่งแล้ว
อ๋อแล้วลุงไปเรียนมาจากไหนไอการเพาะกล้าการตอนกิ่งการอะไรเงี้ย
ไม่ได้แล้ว เราก็อาศัยว่า ลักจำเขา
ครูพักรักจำ
ครับ ก็ พอทำเสร็จแล้วก็ส่งเขาพอส่งเขาบ่อยๆ เขาตายไป ผมก็คิดว่าไอ้ห่าเราก็มีรถด้วย
ครับ
จะทำส่งเองมา
ครับ
ก็หาลูกน้องตั้งกลุ่มเพาะพันธุ์ไม้เป็นประธานที่
ครับ อ๋อ
ประธานกลุ่มเพาะพันธุ์ไม้
ก็เลยให้มีลูกน้องอยู่ด้วย
รับซื้อจากลูกน้อง10 กว่าบ้าน
ครับ
ไปส่งดอกมันแพ้วดำเนิน ปีได้เยอะ
นี่
ผมก็เอานี่แหละ เอาไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
เป็นตัวเดิมเลย มันนึกดูไอ้ห่าเราเอาไอ้ต้นเตี้ยมาส่งให้เขาทาบเนี่ย เราทำเองก็ได้นี่หว่านะ เราก็ปลูกต้นป่าต้นนี้
ให้เป็นต้นกล้าขึ้นมา
ให้เป็นต้นกล้าขึ้นมา
แล้วเราก็ทาบแล้วก็เพาะพันธุ์กิ่งออกมา
แล้วก็ทำ ไปซื้อกิ่งมาต่อมา ปลูก โตแล้วเราก็ทำได้อยู่
ครับ
ก็เริ่มทำก็ไปทิ้งก็ขอความรู้จากเจ้าของสวนนะที่เราเอาตอไปส่งนะเขาก็บอกหมดเขาไม่คิดไม่คิด
แต่ส่วนใหญ่เกษตรกรดีครับคือเขาบอกหมดแต่คือคุณจะทำได้ไม่ได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับมือด้วย
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวอยู่ที่ตัวของเรามันรักไหม
มันรักไหมครับ
ถ้ารักเขาเขาก็รักเรา
เรา ปลูกด้วยใจ
ครับถ้า เราไม่รักเขาปลูกเราทิ้งลงมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ
มันก็ไม่มีประโยชน์ครับ
เราก็พยายามทำนะ
ครับ
ในเมื่อเรา ความรู้เราก็น้อยแค่ป .4 นะ
ครับ
<laughs> กอไก่พอต้องคู่กันนั่นเอง
ครับไม่เกี่ยวอันนี้ ทำสวนนี่ไม่ได้ใช้ความรู้เลย
ครับมันก็
ฮะ ไม่ได้ใช้หนังสือเลยครับ
ครับมันก็ประกอบกันอยู่บ้างนะก็อาศัยว่า พอเริ่มได้ดีบ้างแล้วก็ส่งลูกเรียนนั่งคนโต
เห็นไหม
ก็จบปริญญาโท
ครับโอ้โห
ตอนนี้ทำงานเชียงใหม่
คนโตจบปริญญาโทแล้วครับ
ครับ และคนนี้จบปริญญาตรีบอกมึงไม่ต้องไปอ่ะ
ครับ
อยู่กับพ่อนี่
มาเพาะกิ่งพุทรา
ครับดังนั้นเดี๋ยวเราไม่มีแรงช่วยเพราะแก่มากแล้วนี่
เราก็เหนื่อยนะครับ
ครับเราก็เหนื่อย
ครับแล้ว
ก็เลยให้เขาอยู่นี่ นะก็มีลูกมีเมียก็อยู่ที่นี่แล้วเราก็เลือกที่ว่าทุนไปเยอะ
ครับและนี่ของลุงเทิงเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดกี่ไร่ฮะ
ผมที่ทำพวกนี้มีแค่6 ไร่
มีแค่6 ไร่
สมัยก่อนมีเยอะนะข้างนอกมีตั้ง40 กว่าไร่ขายหมดนะ
อ๋อ
สมัยทำนา
เสียดายนะครับ
อ๋อทำนาแล้วมันขายนา ตั้งคืนถ้ำเลยเจ๊งเลย
ทำนาขายนา
ขายนา
นะความจริงทำนาน่าจะรวยแล้วนะ
น่าจะรู้มันขายนาอย่างนี้
ครับ แล้วพันกิ่งพุทราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรจากจังหวัดไหนครับที่มาซื้อของลุงไปปลูก
มันแทบทุกจังหวัดเลยนะ
เหรอ
เผลอๆก็ส่งนอก
ส่งนอกด้วย อันนี้คือ
ไอ้ส่งนอกผมไม่ได้ส่งเองนะ
ครับเขามารับไปอีกทีหนึ่ง
พวกแม่ค้า ที่ทำเขากิจการใหญ่ๆเขาจะ
ครับ
ว่าไว้ จองไว้เลยเอาเท่านั้นเท่านี้สูงเท่านั้นเท่านี้นะ
อ๋อ
สูงนั้นสูงเท่านี้เลยทำอย่างนี้เลยเอาไปให้เขาราคาว่ากัน
ครับ
เนี่ยมีอยู่หลายราย
ของเราที่ขายดีเนี่ยเป็นเพราะอะไรเพราะว่าผลที่ออกมาเนี่ยมันใหญ่กว่าในตลาดหรือว่ายังไงหรือว่าอร่อยกว่าหรือรสชาติเป็นยังไง
มันรสชาติมันก็จะพอๆกันนะ
ครับ
มันอยู่ที่การซื่อตรงกับลูกค้า
นี่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับ
นะ มันซื่อตรงกับลูกค้า
ครับ
และถ้าเราบอกของแท้ของดีอันนี้ปลูกแล้วดี
ครับ
อันนี้ไม่ตายก็เราแนะนำเขาไว้ นะแล้วเอาไปปลูกซื้อไอ้อย่างพันนี้ไป1,000คุณจะให้ลูกติดดีคุณต้องซื้ออีก1,000เอาไปเป็นตัวล่อคล้ายๆว่าเป็นตัวผู้ไปผสม เอาเกสรมันเกสรตัวผู้เอามาผสมกับตัวนี้
อืม อืม
5 ต้นลงต้นหนึ่ง6 ต้น5 ต้น6 ต้นลงต้นหนึ่งแล้วมันจะติดลูกดี
หมายถึงยังไงฮะไอ้ที่บอก5
ติดลูกเยอะ
ต้น6 ต้นแล้วลงต้นหนึ่ง
ไอ้เนี่ยอย่างเงี้ย1 2 3 4 5 6 ต้นเนี่ยนะ
ครับ
เราก็เอา อีก1,000
ครับ
ที่เกสรมันเยอะลูกมันดก
อ่า
พันอะไรก็ได้ให้เป็นพุทราแล้วกัน
มาปลูก
มาปลูกไว้ต้นหนึ่ง
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันเนี่ยก็5 ต้นปลูกกันต้นหนึ่งแล้วก็ผัดไปอีก5 ต้นไปต้นที่10ก็ปลูกไปอีกต้นนั่น
ปลูกไว้ต้นหนึ่ง เอาไปล่อมัน
เอาไปล่อมันเป็นเชื้อไง
อืม
พอแมงวันแมงวีอะไรมาตอมพึ่งมาตอมมันก็ไป
มันก็เอาไอ้นี่ไปผสมไอ้โน่น
ผสมเกสร
อืมเป็น
มันก็จะ
ก็เป็นการผสมแบบธรรมชาติ
ครับธรรมชาติก็จะติดดี มันเป็นอย่างนั้น
อืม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 
แล้วพันธุ์เนี่ยบางที ได้พันธุ์ใหม่ๆมาจากประเทศนอกเนี่ย
ครับ
นี่ยังได้เนี่ยของพม่าผมได้ของพม่ามา
อ๋อครับครับ
แต่ผมไม่ได้ไปเอาเองนะ
ครับ
คุณวาลินอยู่ที่อยู่นู่น บัญชางนู่น
อ๋อ
ก็ ไอ้เนี่ยจากิติ
ครับ
สัมภาษณ์มันไม้เนี่ย
ครับ
นะไรกิ่งมันไม้ไรกิ่งมันไม้
คือไปเอามา
เขาไปเอามา
อืม
แล้วก็ชอบพอกับผม
ก็เลยเอามาให้เราเพาะ
เอาโอ้โหมาเพาะอะไรขายดิ เขาบอกว่าลุงเอาไหม
ก็
ต้นเดียว
ครับ
400กิ่งเดียวเนี่ยกิ่งเล็กๆเนี่ย
ฮะ
400แต่ถ้าซื้อ20ต้น ไม่ใช่400เขาบอก
อ่ะ800
800ถ้าซื้อ20ต้นเขาคิดต้นละ400บอกโอ้โหทำไมมันแพงนี่ละจ่า
อืม
คนเอามาจากคุณวาลิน
ครับ
อะไรผมถามว่าจ่ามีไหม เขาบอกไม่มีอ่ะแต่บางทีเขามีผมรู้แล้วเขาดูไอ้ขิงเนี่ยผมรู้พอเขามาซื้อไอ้ลูกชายเขาซื้อของไป อีกไม่กี่วันแล้วก็เอามาโชว์บอกนี่พี่เชิญ
อืม
ผมได้แล้วเนี่ยกิ่งเนี่ย800บอกโอ้โหมันก็สวยดีเนี่ย บอกเอางี้แล้วกันจ้า ผมให้400ต้นเนี้ย
อืม
โอ้ยตายหาไม่ได้หรอกไม่ได้บอกโธ่ จ่าจะไปไหนที่มาอยู่ที่ผมไม่อยากไปที่จ่าแกไปไม่ไปไหนเสียแล้ว
ครับ
ทำไปทำมา
เออ
พอได้ปุ๊
ครับ
บวันนี้นะ
ฮะ
ลูกอีกวันนึง
ครับ
ไอ้เนี่ย อะไรอ่ะ นักข่าว มติชน เขาวิ่งมอไซค์ มาถึงบ้านเขาทำพุทราเหมือนกัน
ครับ
เขามาติดต่อเขาบอกเขามีพุทราซุปเปอร์จัมโบ้อยู่6 ปี๊บ มาลูกใหญ่
ซุปเปอร์จัมโบ้เลย
ชุดเนี้ยรุ่นเนี้ยซุปเปอร์จัมโบ้6 ปี๊บใหญ่ๆเลย
ครับ อืม เป็นของที่ไหน
ไม่รู้เขาบอกเขามาจากประเทศนอก
อ๋อ
เขาบอกเขาใส่ปี๊บไว้
อ๋อ
ชื่อจะชื่อมนตรีชื่ออะไรผมจำไม่ได้เลยนะ
อืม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 
เป็นของมติชนนะ
ครับ
แล้วปรากฏบรรลุเขาขี้เหนียวอยู่แล้วเขาบอกไม่เอาไม่คุ้มหรอกไม่เอาไม่
อืม ลุงก็เลยเอาไว้
เขาก็ไม่รู้ว่าผมมีเขาตอนนั้นเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาเขาก็วิ่งเลยไปเอ๊ะเห็นทุกผู้ตาเขาวิ่ง
ครับ อ
มาคุยกับผืมเขาก็คุยว่าผมบรรลุเขาไม่เอาแล้วไง
ม ครับ
ลุงจะเอาไหม ผมก็บอกว่า มันแท้จริงหรือเปล่า
เออ
เขาบอกผมให้ฟรีๆเนี่ยแต่พอได้กิ่งแล้วผมขอสักคราวนึง <laughs> อ้าวงั้นก็โอเค
อ่าครับ
ให้ 6 ปี๊บเอาเลย
อ่า
พอลุงที่วางเขาก็ทุบมาให้แล้ว
อืม
รถปิกอัพเขาใส่กระทุบมาเลยเป็นปี๊บกัน6 ปี๊บ
เออ แล้วลุงก็เลยเอามาเนี่ยเอามาผสมเอามาอะไรกันเนี่ยนะฮะเอามา
ครับ ผมก็มาถึงมันลงเลย
แซมไปเลย เออห้าต้นลงไปต้นหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
นั่นนะเนี่ย
เออ
พอเริ่มใหญ่เขาหน่อย
ครับ
ลูกชายผมเนี่ยบอกพ่อเอาได้ยังบอกเอาเลยเอาทำไงรู้ไหม
อืม ครับ
ตัดออกมาชำแหละตาออก ชำแหละตาออกเป็นตา แล้วก็มาทาบกับพุทราเก่าของเราเนี่ย
อ๋อเอากิ่งมาทาบ
เอาตามาติด
เอาตามาติด
ตามาติด
อ๋อ
พอตาติดดีออกไปได้ยาวแล้วแค่นี้เราทาบเลย
ทีนี้ทาบกิ่งละ
อ้าวทาบกิ่งนะทีนี้เริ่มออกขายได้แล้วพอเริ่มออกขายได้ผมโทรไปเลยมาเอาได้เลยมีแล้วเขาบอกขอ40
อืม อืม
กิ่งก่อน
อืม
ตอนนั้นกิ่ง200
ครับ ครับ
กิ่งละ 200ให้เป็น40
กิ่งละ 200 โอ้โหครับ
และอีกไม่ช้าเขามาอีก
ก็ อืม
ผมให้ไปอีก40
อืม
แต่เขาก็อย่างเงี้ยบอก พอแล้วบอกพอแล้วเดี๋ยวเขาไปขยายเองบอกดีแล้ว
ก็เป็นรายได้ที่ดีนะครับการเพาะทาบกิ่งขายเนี่ยก็เป็นรายได้ที่เหลือเชื่อจริงๆนะครับ
ครับ ครับเหลือเชื่อ
แล้วอย่างปีนึงเนี่ยลุงคิดว่า รายได้การมาเพาะทาบกิ่งเนี่ย ลุงบอกว่าลุงเหนื่อยเต็มทีแล้ว ใช่ไหมเหนื่อยนี่คือเหนื่อยรับเงินใช่ป่ะ
มันไอ้รับเงินมันเหนื่อย มันเหนื่อยตอนทำงานดิเนี่ยเอาทำไม่ตอนทำไม่ทัน
เหนื่อยตอนทำงานนะครับนี่ก็มีคนงานอยู่เยอะแยะหลายคนมาช่วยนะฮะเพราะไม่งั้นลำพังลุงคนเดียวกับลูกชายก็คงไม่ไหวอะใช่ไหม
ฮะ ได้มันได้ ไม่โอ้โห พวกบ้านผมแถวนี้สั่นหัว
ไม่ไหวเลยใช่ไหมอืม
แรกสู้ไม่ได้เลย
อืม
โอ้โห
อืม
ทนทานไปที่คนบ้านเรานะคนนครนายก
ทน
โอ้โหทนน่าดูนั่นนะที่นั่งสองที่นั่นน่ะ
ครับ อืม แต่ดีนะครับเพราะว่า อย่างที่นี่ก็ยังมี คนรับจ้างอยู่ใช่ไหมรับจ้างทาบกิ่งนี่รับจ้างนี่ก็ถือว่าเป็นรายได้อย่างหนึ่งทีเดียวนะครับแต่การที่จะมาเพาะกิ่งพุทราขายเนี่ยผมว่าอย่างแรกเลยเนี่ย
ครับมีคนรับจ้างอยู่
ต้องมีความรู้หนึ่ง
ครับ
นะครับสองก็คือต้องใส่ใจ
ต้อง ใส่ใจรักเขา
เหมือนอย่างที่ลุงบอกว่าเรารักเขาเขาก็รักเรา
ครับ
นะครับแล้วก็สามนี่คือความซื่อสัตย์
นะ ครับ
ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
และอย่างนะตอนเนี้ยทีแรกของผมก็ไม่งามเท่าไหร่นะ
นะฮะ ครับ
วันนั้นผมนึกไงนึกผมไม่เคยเปิดดูนะเปิดช่อง5ดู ไปเจอ
ครับ
ไอ้ การเกษตรอะ
วิธี
วิ
อืม
ธีรดน้ำวิธีใส่ปุ๋ยวิธีอะไรโอ้โหไอ้ชากูทำผิดทั้งนั้นเลยวันนี้
เออ
ลูกมันเคยบอกนะพ่อ เวลาผมใส่ปุ๋ยอะมันมาจากนู่นอะ
ครับ
มาจากเชียงใหม่อะมันลางาน
อือหือ
มาอย่าเรียบยาวพอเราใส่ปุ๋ยพ่ออะไรใส่กันนั้นเลยบอกไอ้ห่าใส่น้อยเป็นงามอะไรโธ่ ไม่ต้องไปใส่มากพ่อ เนี่ยสักหน่อยเดียวพ่อเหวี่ยงไปโคนต้นเหวี่ยงฟับฟับฟับไปหน่อยเดียวหน่อยเดียวนะแล้วพ่อก็รดน้ำไป แล้วก็อีกประมาณสัก7 วันและ10 วันเนี่ยถ้ามันงามแล้วมันเริ่มโทรมพ่อใส่ใหม่เลยอย่าไปใส่ทีเยอะๆบอกมันเป็นยังไงแต่ทีเยอะๆเรายังว่าไอ้ห่าเยอะที่คุณไม่ต้องใส่บ่อย
อืม ครับ
เขาบอกเราใส่น้อยแต่เราใส่บ่อย
อืม ครับ
หนึ่ง
ฮะ
ไอ้ต้นไม้กินหมด
ครับ
สอง ดินไม่เสีย
ครับ
สาม ทุนก็น้อย
ครับ
เพราะเราใส่น้อยแต่เราใส่บ่อย
ใช่ ใส่บ่อย
ได้ผลหลายอย่างเลย
ครับ
ที่
นี่คือเคล็ดลับเล็กๆนะครับที่จะฝากเอาไว้สำหรับเกษตรกรที่ดูรายการนี้อยู่นะครับ
เล็กๆแล้ว ครับครับนะ
แล้วก็เกษตรกร ที่ยังไม่เคยปลูกพุทราเลยเนี่ย ผมขอบอกเลยว่าพุทราเนี่ยเป็นสินค้าที่ส่งออกได้ดีมาก
ครับ
โดยเฉพาะพุทราจัมโบ้ใช่ไหมครับเป็นพันธุ์จัมโบ้
จัมโบ้ ไอ้ พวกสามรสพวงทองนี่ตอนนี้
ครับ
ส่งนู้นเยอะนะ
ส่งนอกเลย
ส่ง ไอ้นั่นอ่ะไอ้
ตลาด
ประเทศเขมร
โอ้ส่งไปเขมรด้วย
อ๋อมันเนี่ยผม <laughs> ว่าอีก 2,000 แล้ว
อ๋อครับ
ผมบอกว่า ท้ายสงกรานต์ถึงมาเอาเพราะมันตัดไม่ได้
อื
ของแต่นะเพราะเขามาเอาประจำเลย
ม อ๋อครับ
อยู่นู่น อยู่อะไรอ่ะ
อยู่เขมรด้วยนะ
ไม่อยู่เขมรอยู่ประเทศไทยอ่ะ
อ๋อ
แต่ก็วิ่งไปส่งเขมร
อ๋อครับ
ประจำเลยมาเอาประจำทั้งปีเลย
แล้วของลุงนี่ส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรเนี่ยมาจากเกือบทุกจังหวัดเลยก็ว่าได้ใช่ไหม
เกือบทุกจังหวัดเนี่ย
ที่นี่มีกิ่งพันธุ์ไหนบ้างครับ โดยรวมแล้ว
ตอนที่ผมทำอยู่ก็มีกิ่งซุปเปอร์จัมโบ้
ครับ
แล้วก็ ลูกเหลืองเขาเรียกลูกเหลืองแต่บางคนเขามาเรียกนมสดผมว่าไม่ใช่นะ
อือฮึ
ผมไม่ใช่นมสดคุณจะ
ครับ
ที่ไปบอกว่าผมนมสดผมทำไม่ได้นะเพราะนมสดเขา ลิขสิทธิ์กันไว้แล้วของผมไม่ใช่แต่ถ้าคุณเอาไปแล้วคุณไปเรียกอะไรเรื่องของคุณแต่ผมเรียกลูกเหลืองแล้วกัน
ครับ ครับ ฮะฮะฮะ
แล้วก็มีไอ้ เหรียญทองเหรียญทองนี่มันเป็นเหรียญดองอะ
ครับ อ๋อ
โดยมากพวกเหมือนกันจะใช้กัน
ครับครับ
แล้วก็มีสามรส
อืม
แล้วก็พวงทอง
ครับ
เนี่ยที่มีหน้ามีตาอยู่ตัวนี้
ที่ มีหน้ามีตาแล้วพันธุ์ไหน
นะแล้วก็ซุปเปอร์จัมโบ้เนี่ย
และพันธุ์ไหนที่ขายดีสุด พันธุ์ไหนที่นิยมเอาไปปลูกกันสุดเลย
ซุปเปอร์จัมโบ้กับ
พงทองเอ๊ะซูเปอร์จัมโบ้กับ
พวงทองด้วยแล้วก็สามรส อันนี้นะ
สามรส
ปีนี้เหรียญ
อ๋อ ปีนี้เหรียญมา
ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดี
ลงดองไม่ซื้อ เพราะว่าลงดองมันเต็มอะ
อ๋อ ครับ
แต่เหรียญนี้เราจะไปคิดว่าเขาไม่ซื้อเราไม่ทำไม่ได้นะ
ครับ
เพอโผล่พลุดมันสั่งปุ๊บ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 เลยไม่มีให้เลยนะ
ใช่ครับใช่
เราก็ไม่ควรทิ้งเราก็ติดไว้กันนะ
อ่ะ แล้วอย่างพุทราเนี่ยนะฮะพุทราเนี่ยสมมติจาก คนเกษตรกรที่มาซื้อจากลุงไปเนี่ยนะมาเสร็จหลังจากลงดินแล้วเนี่ย มันจะให้ผลผลิตออกลูกเนี่ยประมาณกี่เดือน
จากลงดินในวันนี้เลยนะ
ครับ
ถ้าเขาควรเข้าใจปลูกแต่เราก็แนะนำให้เขาปลูกนะ
ครับ
เวลาไปก็ให้กรีดผ้าออกก่อนไม่ได้ไปกรีดที่หลังมันคุยดินยาก
อืมอืมอืม
แล้วก็ รดน้ำแต่พอควร
อืม
ปุ๋ยเพิ่มไปใส่มัน
อืม
นะได้สักอาทิตย์นะเริ่มมาปุ๋ยโรยนิดๆหน่อยๆก็ได้แล้ว
อืมอืมอืม
ก็จากวันที่ลงไปเนี่ย นับไปเลย
อืม
4 เดือน มันจะเริ่มออกลูกออกดอกแล้ว
อ
ออกลูกออกดือก7
ม
เดือน เก็บเงินใส่กระเป๋าแล้วเก็บเงินใส่กระเป๋าได้แล้ว
เก็บกินละ โอ้7 เดือนเองนะครับ
7 เดือน
7 เดือนเอง
เอาหัวมากันได้เลย
เร็วมาก
ไปถามใครดูได้เลยนักปลูกพุทรา
นี่ลุงเทิงเอาหัวเป็นประกันเลยนะครับ
7 เดือน
เกษตรกรรายไหนนะครับที่ต้องการที่จะปลูกพุทราขายนะครับถ้าท่านมีสวนและอยากจะปลูกพุทรานะครับง่ายๆสบายๆมาพบกับลุงเทิงได้ที่นี่นะครับที่ตำบลสัมปทวน
ครับครับ
นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
ครับครับ ครับ
มาถามว่าลุงบันเทิงอยู่ไหน
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะรู้จักหมดใช่ไหม
โดยมากตอนใหม่ๆคน ตอนที่บอกทีวีส่งนำเที่ยวนะ
ครับ
คนมาหาไม่เจอต้องไปโน่นไปจังหวัดจังหวัดต้องมาที่อำเภอ
มีคนรู้จักกันหมดเลย
อำเภอต้องพามา
นะครับ อ้าวถ้าอย่างนั้นลุงลองบอกสิครับว่าลุง
เนี่ย
มีหมายเลขโทรศัพท์อะไรติดต่อมาได้ยังไงครับ
ครับ
ครับ
ถ้าจะติดต่อกับผมก็หมายเลขโทรศัพท์ของผมก็ 089 898 4617
ครับ
ถ้าของลูกชายก็ 081 196 7530 นี่สองเบอร์โทรมาได้เลย
ครับ โทรมาได้ทุกเวลา
ทุกเวลาเลยถ้ามืดดึกดื่นโทรมาได้
นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ
เพราะเปิดทั้งวันทั้งคืนอยู่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้กิ่งพุทรารอท่านอยู่แล้วนะครับถ้าท่านต้องการจะทำสวนพุทราเนี่ยปรึกษากับลุงบันเทิงได้เลยทุกอย่างครับลุงเป็นคนใจดีมากครับแล้วก็ลุงก็บอกไว้แล้วนะครับถ้าท่านมี
ครับ
สองอย่างนี้ ท่านจะประสบความสำเร็จคือ1ซื่อสัตย์
ครับ
นะครับ
ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
ซื่อสัตย์ต่อลูกค้า 2
ครับ รักเขา
เราต้องรักเขา แล้วเขาจะรักเรา
แล้วเขาก็จะรักเรา
ฮะ
อย่าไปขี้เหนียวไม่ได้
ครับ
จะโอ้วันนี้ไม่ใส่ปุ๋ยผัดไว้พรุ่งนี้
ครับ
เฮ้ยยาอย่าเพิ่งฉีดเลยมันแพงไม่ได้
ไม่ได้นะครับเราปลูกเขาด้วยใจ
ไม่ได้ ครับ นะ
นะครับ
แล้วพอได้ความรู้ว่าตอนหลังนี้ก็ บรรดาตอเปรี้ยวที่ปลูกจะขึ้นช้า
ครับ
มาได้วิธีรดน้ำ
อืม
วิธีใส่ปุ๋ยวิธีฉีดยาโอ้โหกูโง่มานานนะนอนดูช่องอื่นช่องนี้ไม่เคยดูวันนั้นเปิดผิดยังไงไม่รู้ดูชะมืดอ่ะ
ครับ ลุงบันเทิงเป็นคนสนุกมากเลยครับถ้าท่านอยากได้ความรู้นะครับมาที่นี่เลยครับนี่คือ
ดู
ปราชญ์เดินดินตัวจริงเลยนะครับแล้วก็จะจดจำได้ง่ายเพราะลุงแกจะพูดสนุกมากและจะได้ความรู้ที่ง่ายๆนะครับสบายๆนะครับลุงแกเป็นคนสอนอะไรด้วยความสนุกครับเพราะฉะนั้นหากท่านต้องการความรู้มาที่แหล่งเรียนรู้ของลุงนะครับ
ครับครับ
หากท่านต้องการที่จะทำการเกษตรโดยจะปลูกพุทรานะครับก็มาหาลุงได้เพราะที่นี่ลุงแกเพาะพันธุ์กิ่งพุทราขายโดยตรง
ครับ ครับมี
มีหลายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองพวงทองสามรสนะครับ
ครับ ซุปเปอร์ซัมโบ้
ซุปเปอร์จัมโบ้นะครับมีหมดเลยนะครับเอาละครับวันนี้สภาโอท็อปก็หมดเวลาพอดีเสียดายกำลังคุยกับลุงบันเทิงสนุกเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณลุงมากครับสวัสดีครับ
อะไรพวกนี้ ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับ
<laughs>